ค่ะ กฐินวัดวังเหลาเด้อค่ะ กำลังเริ่มสิถวายค่ะ
อิมาปัญจสิกขาป
ไหว้พระ ไหว้พระรับศีลอยู่ค่ะ
สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย
ครับ ตอนนี้กับเจ้าภาพนะครับ นำมาจากผ้าไตรตักบาตร เป็นผ้า
จับผ้าไตรแม่
เชิญ เจ้าภาพทุกทีนี้ ไปจังว่าถวายทาน บาตรผ้าไตร
ผู้หนึ่งถือบาตร ผู้หนึ่งถือผ้าไตร
บริวารอยู่ ตั้งไว้เลยนะ ลง ลง ครับ มีบริวารตามมาเลย หันตามมา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันไปทางทิศตะวันออก ไปแต่เจ้าภาพเลย ทิศตะวันออก สุณาตุ เม ภันเต สุณันตุ โภนโต เย เทวา สังฆา สุณากตา เทวา เทวดาเจ้าทั้งหลาย ตนสถิตอยู่รักษาอยู่เบื้องทิศบูรพา หรือทิศตะวันออก ชื่อว่าเจ้าพญาตถารัฐาราชเจ้า ตนเป็นเก๊าเป็นประธาน พร้อมทั้งบริวารจงเสด็จลงมาอนุโมทนา องค์ผ้ากฐินนำองค์ข้าทั้งหลาย ทุกตนทุกองค์ประกาศเถิด สาธุ ทางทิศใต้ครับ ทางทิศใต้
ตีฆ้องให้ได้เด้อค่ะ
คือใต้ฆ้อง ตีฆ้อง
ตีฆ้องให้แน่บางหนึ่งนี่นะ ไปอยู่ตีฆ้องให้นำแน่ ค่ะ ค่ะ อย่าพายอย่าหังนี้ค่ะเด้ นั่นล่ะ ลั่นคองอีกเลยค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเด้อคุณแม่ ค่ะ คุณหมอหนิงก็มานะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะ กำลังถวายกฐินอยู่ คุณแม่แตง คองอีกมัดหนึ่ง อ้าวพ่อ เอาเต็มที่เลยที่นาง ค่ะ คนเสื้อตีกลองเนาะ นั่งลงนั่งลงอีกเทียน ถวายกฐิน ถวายกฐินตี
จ้า
ค่ะ
ตายเอาผู้หายๆนี่เนี่ย
จ้าผู้งามประสุขนให้ราคาจิตใจดีเบ้อสุขนมื้อนี้นะ ค่ะมีแต่ผู้จิตใจดีๆมาถวายกฐินมื้อนี้นะคะ ค่ะ จักสารคามแม่นบ่ค่ะ
จ้า
คุณน่ะ เออคนละคนมาตั้งแต่ไกลปานนี้เพิ่นก็มาเนาะ ค่ะ อันนี้นะตีอันนี้มาจากชลบุรีติ เว้นระยะห่างได้เด้อค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวมาจากไหน
โอ้ยจักไก่
ปิดแมสปิดแมสเว้นระยะห่างแม่นบ่ค่ะ
เออเว้นระยะ
จ้ะเว้นระยะห่างเด้อ เว้นระยะห่าง หันหลังให้แท้ โอ้ยมีฮอตปอกกังฟู เออจ้าอันนี้ยายมอม ค่ะ ถวายกฐินท่านได้บุญนำกันหลายๆเนาะ
ที่สถิตอยู่ที่อุดร
เห็นคุณหน้าคุณตา
ในทิศเหนือ ชื่อว่า
ใส่หน้ากากเลยนางบ่ได้เอามาติ
คณะเจ้าปู่ เรณูกาเจ้าตนเป็นเจ้าเป็นประธาน
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
ขออนุโมทนาขอบุญมา
<laughs> ใส่หน้ากากไว้ ใส่หน้ากากไว้
อนุโมทนาครับ
อ่ะได้แล้วบ่
อนุโมทนามหากฐินนะครับพระสงฆ์ทั้งหลาย
หลานชายไปเปิดยูทูบเห็นแล้วก็สิว่ายายคือบ่ใส่หน้ากาก ว่าสิว่าติ
สาธุ จะถวายกฐินนะ ครับ
สุผู้สุคน ถวายกฐินเนาะ ได้ล่ะ อยู่ไสล่ะ เอ๊ะ นี่ติค่ะ
พากันเอาได้ดึงไปนำกันก็ได้ดอก เอาไปย้อนๆ กันนำกันก็ได้
สายสิญจน์ จับนำกันค่ะ โค้งไปติค่ะ โค้งไป ดึงไป ดึงไปก็ได้ค่ะ หมายออก
ไปให้ได้ร่วมกัน
เอ็กซ์เป็นคนหมายออก จับมา เออ นั่นน่ะ ดึงมาพี้นำแน่ว่าซั่น <laughs> ถือจานมานำ ถือจานมานำ เออ หั่นละ อย่าข้ามสายสิญจน์เด้อค่ะ เออ หั่นละ เอาดึงไป หมายออกหลายๆ เออ หั่นละ จ้า หั่นละ หมายออก หมายออก หมาย หมายเลย หมายเลย เออ
เอาละมัน จับนำกันนะ
จับนำกัน หมายออก หมายออก เออ หมาย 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 เออ หมายออกมา จ้า ว่าแต่อย่าข้ามสายสิญจน์เด้อ
เราก็ว่านะโม พร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม กำลังถวายค่ะ ถวายทานค่ะ ถวายทานผ้าพระกฐินวัดป่าวังเลา มาคู่หน้าคู่ตาค่ะ จ้ะ มาคู่หน้าคู่ตาเด้อ เห็นสุผู้สุคน ค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวรับพรนำเพิ่นก่อน ถวายทานนำเพิ่นก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ